สวัสดีครับแฟนคลับทุกท่านครับพี่น้อง พบพ้อกันนะครับสี่โมงแลงพี่น้องครับจะมาพามาเบิ่งนะครับความคืบหน้า มาเบิ่งช่างเพิ่นสินะครับเก็บรายละเอียดแล้วบ่มื้อนี้นะครับ ฟ้าฝนก็ครึ้มมาแล้วนะครับบรรยากาศดีครับพี่น้อง ตอนแลงๆ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ สี่โมงสี่โมง กว่าๆแล้วพี่น้องสี่โมงกว่าแล้วแป๊บเดียว นะครับอีกบ่โดนทีมช่างมันก็สิเลิกงาน นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ผมก็เพิ่งมาแต่โฮมวันนะครับ โฮมวันศรีสะเกษ เบิ่งของให้ลูกค้าครับ ลบมารอบนี้ครับทีมช่างมันก็เก็บรายละเอียดแล้วพี่น้อง เตรียมปัดปูนแล้ว คันอากาศร้อนร้อนนี่ครับปานนี้แล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันก็สิ แดดบ่ออกแหน่นี่ครับงานเราสิเฮ็ดยากนะครับในงานฉาบงานก่อ นะครับพี่น้อง นี่บางส่วนก็เก็บของแล้วเห็นบ่ บางส่วนก็เก็บของไว้แล้วนะครับ ช่องเก็บรายละเอียด เตรียมเอานั่งร้านลงแล้วนะครับพี่น้อง ทีมงานพี่จำปีครับ มีสิมีอ่าทีมงานต่อไปครับรับช่วงต่อพี่น้อง ตอนต่อไป ถ้าติดตามพี่น้องครับ นะครับกำลังม้างนั่งร้านลงพี่น้องนะครับ ในทีมช่าง ครับช่าง ทีมอื่นนะครับมารับงานต่อนะครับ ช่างด่วนเราก็สิไปเฮ็ดโครงสร้างนะครับ ในส่วนต่อไปแล้ว เป็นจั่งใดพี่น้องครับงามบ่ครับ เออเก็บรายละเอียดครบนะครับ งานฉาบงานก่อไว้ใจพี่จำปีได้นะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ
อันที่บอกก็อยากมันเงือกมานะเลยบอกว่า
นี่ครับพี่น้องเตรียมตัวครับ เก็บของแล้วนะครับ ทีมสร้าง เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่ครับนี่ คล้ายๆร้านกาแฟนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอีกทรงหนึ่งครับยอดนิยมนะครับวัยรุ่นเขาคันเฮ็ดบ้านมันก็เฮ็ดทรงคล้ายๆนี่ล่ะนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำ แต่อ่า ในโครงการนี้ก็ เป็นห้องโล่งเลยพี่น้องของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนี่ครับ สร้างด่วนก็เตรียมตัวนะครับ ได้นะครับย้ายถิ่นฐานนะครับ โครงสร้างก่อสร้าง เสร็จสมบูรณ์พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องนี่ครับ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วนะครับ นะครับในส่วนนี้จะเป็นผนังเบิ้ลพี่น้องก่อเบิ้ลนะครับพี่น้องจะเห็นอีกมิติหนึ่งนะครับ คันอีกแนวหนึ่งมันก็ติดบัวเลยนะครับแต่แนวนี้เพิ่นเฮ็ดเบิ้ลนะครับก็เลย พี่น้องเห็นอีกมิติหนึ่งนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงานกระเบื้อง นะครับ นี่เปลี่ยนลายใหม่ครับ เดือนเก่าออกพูดกองกันอยู่ นะครับอันนี้ก็ลายใหม่ ตัวเก่าสิเป็นสีดำครับพี่น้อง สีดำ ก็สิฝนตกนี่ครับเห็นขาบขาวนะครับ เพิ่นก็เลยรื้ออันเก่าออกเปลี่ยนอันใหม่นะครับ นะครับมาเบิ่งอีกส่วนงานหนึ่งนะครับ งานนี้ก็เร่งเต็มที่พี่น้องยันฝนมานะครับลมก็มาแล้ว ด้านฝนตกนี่แหละนะครับ โอ้ลมเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง นะครับเหลือเก็บรายละเอียดรอบสุดท้ายครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับนี่ครับในช่วงสุดท้ายของการสาบนะครับก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องนี่ครับเก็บรายละเอียด คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ